appointment การนัดหมาย What time is it เวลากี่โมงแล้ว Could you please tell me the time บควนช่วยบอกเวลาหน่อยได้ไหม How long have you been waiting คุณรอนานแค่ไหนแล้ว Do you have time this afternoon คุณมีเวลาว่างช่วงบ่ายนี้ไหม What time can we meet เราเจอกันกี่โมงดี What should we do to kill time เราทำอะไรค่าเวลากันดี Answer appointment is 10 o'clock ตอนนี้เวลาสิบโมงแล้ว See you at 8 pm เจอกันตอนสองทุ่ม I can't tell you exactly what time we will arrive ฉันไม่รู้เวลาที่แน่นอนว่าจะไปถึงเมื่อไหร My watch it stop นาฬิกาฉันเสีย My watch i s slow นาฬิกาฉันเดินช้า d o n t w a s t e your time w o i t h i n g อย่าปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ i d i d n t t h i n k it w a s s o l a t e ฉันไม่คิดว่ามันจะสายขนาดนี้ We have plenty of time เรามีเวลาเหลือเฟือ Give me a little more time ขอเวลาเพิ่มอีกนิดนะ It's time to leave ถึงเวลาต้องไปแล้ว Time went by so fast เวลาเดินเร็วมาก